โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ไม่ให้เปิดเพลงในรถ
เปิดได้ค่ะคือเปิดเพลงแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือหนูไม่ให้เปิดเพลงคือแบบหนูเป็นห่วงเข้าใจว่าหนูเป็นห่วงคือแบบ
ไม่หนูรำคาญเพลงมันเสียงดังมันตืดไงมันตืด พี่เพชรขี้ลืมมากค่ะชอบลืมปิดประตูบ้านด้วยคือแมวบ้านหนูมันเป็นแบบแมวที่สามารถที่จะงัดประตูได้อะค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่พีคสุดก็คือแมวหลุดไปช่วงกลางคืนเพิ่งมารู้ตัวอีกทีเที่ยงวันถ้าพี่หาไม่เจอนะพี่เลิกกับหนูไปเลย
หาไม่เจอ
เอาแล้ว
โอ้โห เอา
คือแบบเครียดมากเครียดแบบเครียดเหมือนจะร้องไห้อะเป็นครั้งที่แบบจดจำเลยว่า แล้วถ้าหาไม่เจอทำไงวะเนี่ย คือแบบเราก็เลยรีบออกไปนึกขึ้นได้ว่ามีกล้องอยู่ มันมีกล้องตรงถนนนะครับที่ส่องหน้าดูหน้าบ้านกล้องของนิติบุคคลของหมู่บ้านก็เลยแบบไปที่นิติบุคคลไปขอเขาดูกล้อง
โอ้โห
ดูไล่เลยตั้งแต่4 ทุ่มเมื่อวานยาวถึงเที่ยง
เห็นมันออกไหม
เห็นมันออกมันโชคดีมันตัวมันขาวไอ้อ้วนเชื่อไอ้อ้วนตัวขาวตัวใหญ่ๆหน่อยอุ้มมันก็เดินเลาะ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 ไปอีกซอยนึงไปอีกซอยนึงก็ไปอีกซอยพอช่วงวันตี 3ตี 4ตี 3ตี 4มันก็เดินเลาะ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 มาปุ๊บพอตี 5ไม่เห็นมันแล้วเพราะเหมือนมันอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่นอนบ้านที่เขากำลังสร้างอะไรเงี้ยกำลังแบบต่อเติมอะไรพวกเนี้ย จนรู้แล้วว่ามันต้องอยู่บ้านหลังนั้นแน่นอนเพชรก็ไปซอยนั้นเลย
เข้าไป
ไปบ้านหลังนั้นเลยแล้วเข้าไปดูแล้วตรงนั้นอ่ะมันมีกระสอบปูนอยู่ของเต็มไปหมดเลยแล้วก็แหวก
อย่าบอกนะว่าคุณเจอแมวคุณกำลังฉาบปูนให้บ้านข้างๆ
ใช่เจอเห็นโอ้โหขึ้นสลิงเรียบร้อย
บ้านยังสร้างไม่เสร็จบ้านยังสร้างไม่เสร็จ
บ้านยังสร้างไม่เสร็จทีนี้ก็ถามช่างว่าเห็นแมวตัวสีขาวบ้างไหมตัวใหญ่ๆหน่อยเปอร์เซียอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เห็นนะ
อ๋อ
เราก็มั่นใจว่ามันหยุดอยู่ตรงบ้านหลังนี้ประมาณตี 5
ช่างบอกไม่เห็นนะผมยังไม่เห็นเลยก็ไม่มี
ไม่เห็นนะ
ช่างชอบน่ารักเก็บไว้
นะ แมวที่ไหน
ใช่เหมือนเราไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือไม่เห็นเพราะว่าเขาอาจจะไม่เห็นจริงๆก็ได้เราก็เลยอ่ะไปดูหน่อยแล้วกันดูเดินเดินดูเดินดูก็เจอ
มันนอนอยู่
มันนอนอยู่
ใช่ก็รอดตายไปค่ะเหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็อุ้มมาก็แบบ
มันดีใจไหมที่ไม่เห็นหน้าเรา
มันไม่ดีใจแต่เพชรเนี่ยดีใจก็รีบพากลับบ้านเนี่ยเจอแล้วนะพี่ขอโทษนู่นนี่นั่นก็โอ้โหแกกว่าจะแบบอารมณ์ดีได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ
นี่แล้วเคยลืมแมวไว้ในห้องไหม
ก็ลืมไว้ในห้องนอนด้วย
เคย กำลังไปชัยนาท
กำลังไปสวนไปชัยนาท
อยู่บนมอเตอร์เวย์แล้ว
อยู่บนมอเตอร์เวย์เรียบร้อย ไปเหมือนพี่จะลืมแมวไปตัวนะอยู่ในห้อง
คือไม่ได้ให้ออกมา
คือไม่ได้มันออกมาปกติจะออกมาแล้วก็จะนับทีละตัวทีละตัวครบ 14ตัว
ให้ครบกี่ตัว14
14 ตัวถึงจะออกจากบ้านได้พอมาดูกล้องเปิดกล้องดู
ในโทรศัพท์ใช่ไหม
อยู่มอเตอร์เวย์เรียบร้อย
แมวหายไปไหน
เฮ้ย ไอ้อีกตัวหายไปไหนเนี่ย ก็มันอยู่ครบนะก็ดูดีมัน
อุ้ยตอนนั้นมือนี่จับพวงมาลัยไม่ได้แล้วนะที่ขับรถอยู่แฉะเลยอะ
ตอนนั้น เริ่มหวั่นๆแล้ว
หวั่นๆแล้ว
หวั่นๆแล้วพี่แน่ใจหรือเปล่า
โอ้ยคำถามย้ำมันเนี้ยมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน
พี่แน่ใจหรือเปล่าเราก็ขับรถพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ขับกลับ
ลงมอเตอร์เวย์เลยขับกลับเลยจะถึง รังสิตอยู่แล้ว
โอ้โห
วนกลับมาบ้านปุ๊บรีบจูดวิ่งขึ้นห้อง จ๊ะเอ๋นอนนิ่งอยู่เงี้ย
คือไปทีมันไปหลายวันค่ะพี่วิลลี่
ไปหลายวัน 3-4
ครับนี่ไง
แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้ใส่อาหารไม่ได้อะไรไว้ซึ่งถ้ากลับมาเนี่ยตายแน่ๆก็
วัน ใช่ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องเขามาอยู่ส่วนรวมแล้วมี
เลยแบบ ใช
โอเคมี
อาหารมีอะไรทุกอย่าง
่ใช
อาหารเป็น
เขาก็เลือกกินของเขา
่
ใช่
ได้
ใช่
อันนั้นก็โอ้โหตกใจเหมือนกันนะโชคดีที่นึกขึ้นได้ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจ
คือ
ดีที่ไม่ปล่อยข้ามพี่ว่าพี่มั่นใจว่ะ
ใช่ อืม
เท่านั้นแหละคราวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ใช่ป่ะ
ใหญ่กว่าเดิม
ได้
ดูเหมือนเขาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณเลยนะ
ครับ
คุณกลัวเขามากไหม
ไม่กลัวว่า ไม่ได้กลัวคือต้องบอกว่าไม่ได้กลัวผมเป็นคนไม่กลัวนะแต่ผมเป็นคนที่เกรงใจ
อืม
นี่ เป็นคนที่เกรงใจความกลัวความเกรงใจมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ อยู่ที่ทุกคนจะตีความเป็นยังไง
ตีความกันไปเอง คล้ายๆกันนั่นแหละ
ใช่บางทีมันก็กลัวบางทีมันก็แบบเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ดูเขาตั้งใจนะเขาทุ่มเทนะเขากลัวคุณขนาดไหน
คือเขากลัวหนูจนคนรอบข้างรู้สึกว่าพี่เพชรกลัวหนูมาก พ่อแม่ก็แบบบอกว่าอย่าไปดุเขามากนะอย่าไปมากแต่คือพ่อแม่เขาไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง <laughs> เขาก็มองว่ามายดูเป็นคนดุเพื่อนก็แบบมองว่าแบบโอ้ยพี่เพชรดูหวาดหนูไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแค่หนูแบบหันตาไปนิดนึงพี่เพชรจะรีบหลบตาหรือสมมติพี่เพชรนั่งเขย่าขามายจะไม่ชอบพี่เพชรนั่งเขย่าขาพี่เพชรนั่งเขย่าขาอย่างเงี้ยบางทีเรานั่งกับคนเยอะๆค่ะเขาก็อาจจะว่าได้อะไรอย่างเงี้ย ไม้ก็จะมองขาเขาก็จะหยุดนิ่งทุกอย่างแล้วเขาก็จะแบบหลบมาแล้วก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง หนูอยู่ที่ชั้น2ค่ะบนบ้านหนูก็ดูกล้องวงจรปิดอยู่เนาะแล้วเขากลับมาจากที่ทำงานนั่นนี่เขาก็จะเล่นเกมจนแบบพักใหญ่เขาเป็นคนชอบเล่นเกมมาก
ครับ
เล่นเกมพักใหญ่ซะจนไมค์รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องแบบขึ้นบ้าน แล้วไมค์ก็ดูกล้องวงจรปิด ว่าพี่เพชรกำลังทำอะไรอยู่ก็เห็นภาพเขากำลังเล่นเกมแล้วหนูก็เปิดประตูแล้วก็เสียงฝีเท้าหนูว่าคือหนูก็ตั้งใจจะแกล้งแล้วหนูก็ดูกล้องไปด้วยเปิดประตูไปด้วยเดินก้าวไปด้วยพอเขาได้ยินเสียงไม้เปิดประตูแกรกทุกอย่างแบบเขารวบ หมดเลยแล้วเขาโกยตัวเองอะขึ้นมาบนบ้านอะ
ตกใจ
ไวมากไวมากแล้วตอนนั้นหนูก็บันทึกภาพนั้นอะวิดีโอนั้นอะให้พวกเพื่อนดู
เฮ้ยดู react มันสิ
ให้ดู react พี่เพชรเพราะว่าน่ากลัวจริงพี่เพชรเขาน่าสงสารเพื่อนก็บอกว่าเขาน่าสงสารอย่าไปดุเขานักเลยอะไรอย่างเงี้ย
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
แปลว่าคุณก็บางครั้งถ้าเราทำงานอยู่เราไม่รับโทรศัพท์ไมค์เขาก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหม
โอ้โห นี่อีกกรณีหนึ่งเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์เวลาจะออกไปไหน
เออ
จะไปถ่ายละครหรือจะไป ไหนก็แล้วแต่โทรศัพท์ต้องพกติดตัวเสมอ ห้ามลืม
อ่า
ห้ามเอาวางไว้ตรงไหนเพราะว่าจะติดต่อไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาเป็นห่วง
น่ะ
เวลาเพชรออกไปไหนเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเสมอว่าเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่ารถเสียอะไรหรือเปล่าเขาจะได้ตามตัวถูกอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วง
รถชนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่มันทุกครั้งจะลืมโทรศัพท์
ธรรมดา
ลืมโทรศัพท์วางเอาไว้อย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้รับสายน้องเขาน้องเขาโทรมาครั้งหนึ่งสองครั้ง
วาย
บางทีโทรมาก็เกือบ20กว่าสายครับ
โอ้โห20นี่คืออนาคตไม่เหลือแล้วนะ
ตายนะอนาคตดับวูบโทรมา 20กว่าครั้งไม่รับสาย
คือตายอ่ะตาย ของพี่ไม่ได้เลย
พี่โน่แค่สายเดียวตายแล้ว ไม่ต้อง20สายแค่สายเดียวไม่รับเนี่ยก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
คือต้องโทรคือโทรปุ๊บรับปั๊บฮัลโหลอยู่ไหนถ่ายละครเสร็จยังเสร็จแล้วกำลังกลับนะ กำลังกลับนะกำลังกลับกำลังยังไม่กลับนะกำลังกลับปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็นั่งคุยกับผู้จัดนู่นนี่นั่น
เพลินเพลินเพลิน
เพลิน
เพลินสนุก
เพลิน นั่งคุยปุ๊บ โทรอีกก็ไม่รับอีกวางไว้ในรถกะว่าจะกลับแล้วแต่วันนี้เจอผู้จัดก่อนก็คุยกับผู้จัด
คุยต่อ
ว่าเรื่องละครเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแต่พอดีแบบไม่ได้บอกน้องเขาอีก
หายไป
ยังไม่ได้บอกน้องเขา
มันมีการหายไป
หายไปอีกพี่นี่มันเกือบชั่วโมงเลยนะครึ่งชั่วโมงเลยทำไมพี่ยังไม่ออกมาอีกเพราะเขารู้ไงว่าเรายังไม่ออกมา แล้วเขาบอกทำอะไรอยู่ทำไมไม่ออกมาเมื่อไหร่จะออกมาโดนอีก
อ๋อ
เพราะว่าเราทุกอย่างเนี่ยเราต้องบอกเขาก่อน
ฟังมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนหนูเป็นผู้นำอ่ะมีเรื่องอะไรที่เขาเป็นผู้นำบ้างไหม
มีที่แบบเขาอยากที่จะเป็นผู้นำ แต่สุดท้ายเขาเป็นไม่ได้ มีเยอะเหมือนกันค่ะคือด้วยความที่แบบโอ้ยอยากเป็นผู้นำครอบครัวอยากที่จะเป็นคนนำทริปเที่ยวอยากที่จะแบบพาไมค์ไปนั่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบมันจะมีเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นครั้งล่าสุดเลยค่ะไปเที่ยวกันเขามั่นใจมากว่าเขาจะขึ้นขบวนรถไฟสายนี้ไปทางนี้เขามั่นใจมากเขาบอกว่าเนี่ยคันนี้แหละมาเลยมาเลยเขาพุ่งนำไปก่อนใครขึ้นไปประตูปิดทันที
ตามเขามา
อืม
แล้วปรากฏว่าขบวนนั้นเป็นขบวนที่ผิด ไม่ใช่ขบวนที่มันจะไปที่เราจะไป แต่คือก่อนหน้านั้นไมค์รู้แล้วไมค์ก็จะคอยบอกพี่เพชรว่าพี่ถ้าเราหลงอ่ะ พี่ต้องไปรอหนูที่ป้ายหน้านะเดี๋ยวหนูจะตามไปนะพี่อย่าไปไหนนะให้หยุดอยู่ตรงนั้นนะคือเขาเป็นคนซื่อค่ะแล้วเราจะกลัวว่าเขาเหมือนเด็ก <laughs> ที่แบบกลัวหลงอ่ะใช่บอกให้เขาไปรอที่ป้ายหน้าพี่ห้ามไปถึงแบบป้ายอื่นๆนะหนูตามหาพี่ไม่เจอ
รถนั่งไปจนสุดขบวน
ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บ ยืนเด้งยิ้มอยู่ยิ้มว่าแบบตัวเองมาผิดแล้วทุกคนก็แบบไปรับเขากลับ
โอ้โห น่าเอ็นดูหนุ่มเพชรจริงๆ อยากเป็นผู้นำแต่หลงทางซะเอง แต่ก่อนที่เราจะไปพักกันสักครู่ วันนี้โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
เราทำงานกันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ครับ
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ปีนี้เข้า 57 เร็วมากถ้าย้อนกลับไปดู
เร็วมาก
7-8 ปีที่แล้วมันแย่กว่านี้เยอะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้ดูแลตัวเองเลย
ครับ
นะทำสวนทำรีสอร์ททำนู่นทำนี่ใช้ชีวิตแบบสุดๆดื่มกินเต็มที่เลยจนมีคนทักตอนที่เราไม่ได้แต่งตัวไม่ได้แต่งหน้า
ครับ
ว่าใช่คุณนีโน่ไหมทำไมตัวจริงไม่หล่อ
โอ้โหเจ็บ
อันนี้คือมันปรี๊ดสุดๆมันปรี๊ดสุดๆนึกดูว่าหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันเป็นปื้นยับเยินไปหมดเลยพอมีคนทักแบบนี้เราก็สรรหาของมาใช้ใครบอกอะไรดีเราก็ลองหมด
โอ้โหเจ็บมาก
แต่มันไม่ตอบโจทย์มานั่งดูของขายในทีวีก็เยอะแยะไปหมด
ครับ เยอะมาก
แต่เราก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะส่วนใหญ่มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแต่มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่มานานมีเพื่อนๆเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็ถามบอกเฮ้ยใช้จริงไหมวะ ทุกคนก็บอกว่าใช้จริงอ้าวใช้จริงก็สั่งมาครับสิ่งที่ได้คือไตรลาจีน่ากระปุกแดงตัวนี้ วันแรกที่เปิดใช้พอทาเข้าไปปั๊บเนี่ยมันซึมง่าย แล้วชอบอย่างก็คือตัวเดียวใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นก่อนนอนใช้ได้หมดใช้ได้ตลอดเวลาช่วงแรกที่ใช้มีคนทักเลยไปทำอะไรมากับผิว
ครับ
โดยเฉพาะช่างแต่งหน้าประจำนี่ทักเลยบอกว่ารูขุมขนมันกระชับรองพื้นติดง่าย
โอ้
เราก็ทำไมตัวนี้มันเร็วขนาดนี้
ครับ
ส่งไปให้เพื่อนเช็คว่ามีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์มีอะไรไหมปรากฏว่าเพื่อนส่งกลับมาบอกใช้ไปเลยสบายใจได้ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิว
ครับ
ใช้ต่อมาอีกระยะหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่บอกว่าเป็นปัญหาริ้วรอยของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันแลดูจางลงมันดูกระจ่างใสขึ้น
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าผม happy มาก57ผิวแบบนี้ไม่มีศัลยกรรมเลยโอเคไหมถ้าโอเคเปิดใจครับผมขอพิเศษจากบริษัทมาให้รายการโต๊ะแชร์เท่านั้นมีผมคนเดียวเท่านั้นให้ไปเต็มๆกดมาจองโปรนี้ที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่าผมจะให้200สายเท่านั้นครับซื้อ1กระปุกใหญ่แถมไป1ไม่พอนะครับยังมีพกพาไปอีก3และก็ให้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวไปอีก1เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะครับ6ชิ้นเนี่ยจริงๆมัน 9,800 บาทวันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นใช้ได้นานกว่า3เดือนตกวันละ30 บาทเท่านั้นรีบโทรมาจองเพราะได้พกพาไปอีก3ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าสายรับรองว่าเหลือไม่ถึง100สายแล้วอย่าลังเลกดมาที่1577หรือ Line @ไตรลาจีน่า6ชิ้นเอาไปเลย 2,990 บาทดาราตัวพ่อตัวแม่ในวงการใช้กันเกือบหมดแล้วล่าสุดนี่ดูเลยคุณใหม่เจริญปุระ
โอ้ภูมิใจมาก
ผมเป็นคนแนะนำให้ลองและเธอก็ลองกล้าใช้แล้วก็บอกเลยว่าดีจริงๆ
ครับ ดีจริง
คนโทรเข้ามาไม่หยุดครับตอนนี้เหลือไม่ถึง50สายแล้วอย่ามัวลังเลนะครับกดย้ำๆครับที่
ครับ
1577 นะครับหรือ Line @ไตรลาจีน่า2กระปุกใหญ่3พกพาและ1โลชั่นบำรุงผิวในราคาเพียง 2,990 ใช้ได้นาน 3-4 เดือนตกวันละไม่ถึง30 บาทครับส่งฟรีรูดบัตรได้ของถุงมือค่อยจ่าย
ครับ
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายโทรมาที่1577ครับ
คุ้มสุดคุ้มจริงๆครับ
โต๊ะแชร์มหาชน
คนไม่สนิท
โต๊ะแชร์มหาชน
คนไม่สนิท
เรื่องดูแลเขาเรื่องอะไรเนี่ยมันเยอะแยะเราทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยว่าพลาดได้ใช่ไหมแต่ขอเรื่องเดียวห้ามโกหกจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรฮะห้ามโกหก
คือเรื่องโกหกไมค์จะแบบไม่ได้เลยเพราะไมค์จะรู้สึกว่าความจริงใจ คือสิ่งสำคัญมากในความสัมพันธ์นะคะถ้าสมมติว่าคุณเริ่มโกหกก่อนอะสิ่งอื่นๆมันจะตามมาแล้วคือความแบบความพินาศอื่นๆจะตามมาจากความโกหกนี้แหละ
ไอ้ที่ขอแบบนี้แสดงว่า เคยโกหกเหรอ
คือหนูจะบอกเลยว่า
นี่เขามองสายตาอย่าเล่านะ
คือการที่หนูเป็นอย่างทุกวันนี้ค่ะเพราะหนูเคยเป็นเหยื่อมาก่อนที่หนูเคยบอก คือประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่พบเจอมันทำให้หนูแบบสตรองและเข้มแข็งแล้วก็มีเกราะคือจากนางฟ้าก็กลายเป็นนางมาร คือต้องใช้คำนี้เพราะว่าแต่ก่อนอะไมช่วงที่แบบพอเราเริ่มคบกันใช่ไหมไมก็ คือยอมหมดเลยโอ้พี่คะพี่ขาอย่างนั้นอย่างนี้เอาน้ำไหมเอานี้ไหม
ทำขนมให้กินด้วยนะ
อ๋อประเคนทุก
ช่วงโปรโมชั่น
ช่วงโปรโมชั่น
อย่าง
ทำขนม
ทำทุกอย่างเป็นนางฟ้าไม่เคยเอ๊ะเคยอะไม่เคยตามกลับบ้านไม่เคยอะไรเลย คือหนูจะเป็นคนที่จำความจำดีมากเขาใช้หนูไปกด ATM หนูจำเลขนั้นไว้ลองปลดล็อกเครื่องเขาดูด้วยความวิสาสะนั่นแหละค่ะ ก็เรายังไม่มั่นใจอะค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือข่าวเขาเจ้าชู้ก็ยังมีอยู่เราก็อยากแบบไม่อยากเจ็บอะ ก็เลยเห็นทุกอย่างเลยรู้ว่าที่ผ่านมาหุยอยู่โกหกมาตลอดเลยอะโอ้โหเป็น10วันหนึ่งไปหาแบบไม่ต่ำกว่า3คนเป็นไปได
แค่นั้นก็พอ้แล้วเล่าใน
วันหนึ่งแบบไปหาวูเยอะมากโอ้โหสับรางเก่ง
เรื่องที่จะโกหก
โอ้โห
แล้วก็ผู้หญิงเยอะมากมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหที่ผ่านมาฉันใจดีความใจดีนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยการเป็นนางฟ้าไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับหนูเลยเหมือนกับว่า
โอ้โห นี่
คือเราปรับตัวให้สอดคล้องกับความเป็นเขามากกว่าทีนี้หนูก็พลิกเลยค่ะ พลิก
จากใส่สบายดีๆใส่ตะเบงมารมาเลยเตรียมลบ
จากเหยื่อหนูพลิกจากเหยื่อขึ้นมาเลย ใช่แล้วหนูก็เป็นคน control ทั้งหมดซึ่งถ้าเขาแบบไม่ได้ยินดีว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองอะค่ะก็คงไม่คบกันมายาวจนถึงทุกวันนี้
ถูก
แต่เขา
แล้วจริงๆในจิตใจเขาเป็นคนดีอยู่แล้วเพราะว่าเราดูก็รู้พออยู่กันมา4 ปี
ใช่
ถ้าโกหกเมื่อไหร่อ่ะจะพูดติดอ่างแล้ว
ติดอ่าง
ไม่นะ <laughs> อย่างเงี้ยคือจะติดอ่างตลอดเวลาที่เราพูดโกหกแค่น้องไมค์เขามองตาเพชรเนี่ยเวลาที่ทุกครั้งที่พูดโกหกอ่ะเขาจะรู้แล้วว่าพี่โกหกอยู่นะ พี่ไม่มั่นใจนะ
อืม
นี่แหละคือความสามารถพิเศษของผู้หญิง
เก่งมาก
ถูก ในระหว่างพี่ไมค์เนี่ยก็ขอหนึ่งเรื่องว่าอย่าโกหกคุณอยากจะขออะไรเขาหนึ่งเรื่อง
เก่งมาก
ไม่ชอบที่สุดก็คือ เรื่องใส่รองเท้าส้นสูง
ทำไมอ่ะ
อย่าใส่ได้ไหมขอร้อง
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะน้องมายเขาสูง แล้วมันคือมันเวลาเราเดินกันเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบเข้าใจไหม
อ่ะยืนสิเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นยืนทั้งคู่ยืนสิ
อ่ะเสียความมั่นใจ
อ่ะเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พอใส่ส้นสูงปุ๊บเนี่ยอ่ะเหมือนเขาสูงกว่าเพชรอ่ะ
อ่ะ
ไม่สูงกว่าเท่าๆกัน
เห็นไหม
โอเคนะโอเค
โอเค
อย่าสูงกว่านี้แล้วกัน
คืออันเนี้ยถือว่าสูงนะ พี่ลี่ถือว่าสูงนะเพราะว่าปกติอะ
อืม
เวลาไปงานหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือห้ามใส่ส้นสูงเวลาเดินกันเนี่ยมันจะได้ดูมีความเป็น balance กันหน่อยที่แบบแต่นี่คือแบบเหมือนคนมองเขาจะมองว่าคนเขาทักไงทำไมน้องไมค์สูงกว่าพี่เพชร
ใช่คือคนจะชอบทักว่ามายดูสูงกว่า
ทำไมน้องไมค์สูงกว่าเพชร แล้วเราก็รู้สึกแบบ ไม่ได้หรอก
พี่มีวิธีแก้กระบังเนี่ยทำสูงขึ้นอีก วันนั้นถ้าออกไปเขาต้องสวยที่สุด
เขาโดดเด่นที่สุด
ใช่เราไม่ต้องสนเรายังไงก็ได้เพราะว่าสุดท้ายคุณไม่ได้คุยกับผู้หญิงอื่นคุณคุยกับเพื่อนคุณกับพี่คุณแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มองตรงนั้น สุดท้ายมันก็เหมือนเดิมไอตอนที่เดินเข้างานเท่านั้นเองตอนนั้นน่ะก็ให้เขาเดินอย่างสง่างามและเราก็เขย่งตาม
วางแผนไว้ยังไงคู่นี้
คือพี่เพชรอะเขาอยากแต่งงาน
ครับ
อยากแบบอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มายก็ประมาณมายยังรู้สึกอยากจะทำงานอีกสัก2 ปีอยากจะแบบลองงานอีกแบบลองบทแปลกๆบทใหม่ๆสัก2 ปีก็เลยขอเวลากันตอนนี้ก็ เคยสัมภาษณ์ไปปีที่แล้วค่ะว่าพี่เพชรขอเวลา3 ปีถ้าเป็นตอนนี้ก็เหลือประมาณ2 ปีแล้วค่ะก็หนูก็ประมาณ30พอดีแต่ก็คือตั้งใจคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ว่าคืออยากที่จะจดทะเบียนก่อนจดทะเบียนแล้วก็มีลูกแต่คือหนูอยากได้ลูกแฝดเราก็คุยกันว่าเราอยากได้แฝดก็อาจจะใช้แบบใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยแล้วก็หลังจากนั้นก็พอลูกโตสักหน่อยค่อยจัดงานนะคะก็เลยอยากจัดในสวนพอรู้สึกว่าสวนมันเป็น
ส่วนเราก็จะโตพอดี
ใช่มันเป็นที่แบบที่ที่เราสร้างมาด้วยกันเป็นความทรง
จะสวย
ครับ
จำเนี่ยค่ะก็เลยอยากมีภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักซึ่งคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ติดอะไร
จัดงานในสวนสวยด้วย
ก็ ใช่ค่ะก็เลยคุยกันไว้ว่าเป็นแผนนี้นะตอนนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากๆ วางแผนอนาคตด้วยกันไว้ดีจนน่าอิจฉา และเตรียมพบกับอีกคู่เพื่อนซี้ที่เถียงกันไม่มีหยุด อดใจรอพรุ่งนี้เวลาดีเวลาเดิม 10:55 น.ทางช่อง 3 ค่ะ
และเกมเนี่ยก็คือใจตรงกันหรือเปล่า ถ้าเพชรถูกจับได้ว่านอกใจจะทำอย่างไรเป็นอย่างแรก A ทำลายหลักฐานทิ้ง B มอบตัวแต่โดยดีตอบ
นี่
เอาแล้วสมัยก่อนที่คุยกับพี่บอกว่ายังไงก็ไม่รับถ้ารับก็รับครึ่งเดียวอะไรเนี่ยไม่ทำแล้วเหรอ
ไอลี่หาเรื่องให้น้องอีกแล้ว
อันเนี้ยอาจจะไม่ค่อย
เป็นเพื่อนซี้ต่างวัย
ปีเดียวที่มันจะ
อายุจริงๆอะห่างกันปีเดียวแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์อะพี่โบวี่ก็จะดูแก่กว่าจิ๊บประมาณ10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยที่ใส่แว่นนะเพราะว่าตีนกาตรงนี้ขึ้นยาว
ใช่
ดีมาก